สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้จะมีอะไรมานำเสนอเด็ดครับ เป็นเครื่อง Hino เจ โอ เจ็ด อี นะฮะ เจ็ด อี แปลงเป็น ปั๊ม ธรรมดาครับ เป็นปั๊ม Direct ครับ เจ็ด อี นั้นจะเป็น Common Rail นะฮะ ก็ดัดแปลงเป็นธรรมดาครับ นี่นะฮะ จะพาดูนะฝาเครื่อง นะวะ มันไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เห็น เออนี่นี่นี่ เจ โอ เจ็ด อี ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นี่ เจ็ด อี นี่ แล้วก็ทำการ ตอนเทอร์โบทิ้งครับ เจ็ด อี Common Rail สองร้อยสิบแรงม้าฮะตอนออก ใส่ปั๊มธรรมดาครับ แล้วก็ข้อ ไอ ดี ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นของ เจ็ด ซี นะฮะ มาใส่ แล้วของเดิมมันจะมาอย่างนี้ครับ ลงมานี่แล้วก็ไปนี่ครับ เป็นเทอร์โบนะฮะ เป็นคันเร่งข้างครับ คันเร่งข้าง นี่ฮะ เจ็ด อี ห้า สูบ Direct ครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเยอะครับ เจ็ด อี กับ เจ็ด ซี เจ็ด ซี นั้นเครื่องธรรมดาครับ ไม่มีโบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เจ็ด อี ก็จะเป็น สองร้อยสิบ ครับ Common Rail นั้นไปดูฝั่งขวากันต่อฮะ นี่ครับฝั่งขวา ประมาณนี้ครับ เจ็ด อี แท้นะครับ ไม่ได้โกหกนะฮะ ดูในร่องสายพานก็รู้ครับเนี่ย นี่นี่ เจ็ด อี ตอนออกครับ ตอนเป็นธรรมดาครับ แล้วก็ แปลงใส่กรองร็อกครับ กรองร็อกกี้ หรือไม่ก็ซื้อกรองของ เมกาสามสี่สี่มาใส่ก็ได้ครับ หรือสามยี่ มันไม่ต้องแปลงนะ แต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยครับ เมกา JO เจ็ด อี Direct วันนี้ท่อขาดครับเนี่ยนี่ ท่อขาด เลยไม่เชื่อมท่อครับ มีอะไรสงสัยก็ถามมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้ว่าตอนแล้วมันแรงไหมหรือว่ายังไง ก็สอบถามมาเข้ามาได้นะฮะ ว่าตัดโบทิ้งแล้วเป็นยังไงครับ นี่ครับข้อดีข้อเสียคือว่า เป็นปั๊มธรรมดาก็ดูแลง่ายครับ บำรุงรักษาง่ายไม่จุกจิกครับ คือไม่ต้องพึ่งช่างใหญ่ครับก็ทำกันเองได้นะ จะเป็นปั๊มธรรมดานะครับ ถ้าเป็น คอมเร็วก็อย่างว่าแหละครับ ก็ ถ้าไม่รู้ก็ทำยากครับ เพราะว่าเป็นระบบคอมมอนเรลนะระบบไฟฟ้า ตัวนี้ก็ไม่ต่อครับเนี่ย เป็นแป๊บลมของ ไอ ดี แปรผันครับเนี่ยท่อข้าม ตอนทิ้งหมดครับ ต้องสงสัยนะครับเครื่อง เจ็ด อี เป็น Direct ครับ เป็นปั๊มแถวธรรมดา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสิ้นสุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ